ฝรั่งเศสค่ะฝรั่งเศสขยายเวลาในการใช้กฎต่างๆเพื่อควบคุมการแพร่ของโคโรนาไปจนถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ แล้ววันนี้นะคะสวีเดนก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากไวรัสโคโรนา เก้าร้อยสิบเก้า คนนะคะก็คือทั้งหมดนะทั้งประเทศนะคะ และเราจะไปดูสถานการณ์ล่าสุดค่ะกับหลายๆประเทศในยุโรปนะคะกับแอมเล่าข่าวสวีเดนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะแอมเล่าข่าวสวีเดนค่ะวันนี้ค่ะจันทร์ที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ซีซั่นที่หนึ่งค่ะ episode ที่ สิบเจ็ดนะคะ อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะตอนนี้ค่ะเวลา สี่ทุ่มเก้านาทีนะคะขออภัยมาช้าเล็กน้อยนะคะวันนี้ โอเคค่ะยินดีต้อนรับนะคะหวังว่าเสียงจะฟังชัดใช้ได้นะคะไม่อย่างนั้นก็ทักมาได้ใหม่ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เป็นไลฟ์พอดแคสต์เล่าข่าวนะคะ ดังนั้นเนี่ยพูดคุยกันได้นะคะตามปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวแรกของวันนี้ดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูข่าว จากประเทศต่างๆนะคะเรามาดูข่าวในประเทศของเราเองก่อนว่าสถานการณ์ของโคโรนาเป็นอย่างไรนะคะ ก็อย่างที่ทราบนะคะทุกๆบ่ายสองของวันนะคะทางสาธารณสุขสวีเดนก็จะออกมาสรุปนะคะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่า จำนวนผู้เสียชีวิตที่สวีเดนทั้งประเทศตอนนี้ก็เก้าร้อยสิบเก้าคนนะคะ เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่นะห้าร้อยสามสิบสามคนนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงสามร้อยแปดสิบหกคนนะคะ ตอนนี้ค่ะมีผู้ที่ ติดเอ่อ <coughs> ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ใน ไอ ซี ยู นะคะป่วยหนัก ทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบเก้าคนนะคะผู้หญิงสองร้อยสิบเอ็ดคนค่ะแล้วก็ผู้ชายหกร้อยสี่สิบแปดคนนะคะ ส่วนคนที่ทำการ ตรวจนะหาเชื้อแล้วก็ยืนยันแล้วนะคะทั้งหมดทั่วสวีเดนตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบแปด คนนะคะ เป็นผู้หญิง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ค่ะแล้วก็เป็นผู้ชาย ห้าพันสามร้อยห้าสิบ คนค่ะ ห้าอันดับภูมิภาคในประเทศสวีเดนนะคะที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดก็ไล่มาเลยนะคะจากมากที่สุดก็คือสต็อกโฮล์มนะคะ เวสเตรเยตลัน เอ่อเอสเตเยตลันเซิร์มลันแล้วก็อุปซอลานะคะ ยินดีต้อนรับค่ะทุกคนยังไม่นอนกันเลยหรือจ๊ะโอเคค่ะเรามาดูข่าว เอ่อเกี่ยวกับโคโรนากันต่อแล้วกันเนาะว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรนะคะในหลายๆแห่งของ เอ่อทั่วโลกนี่ค่ะ เรามาดูกันที่ฝรั่งเศสค่ะอย่างที่อำจั่วหัวไปนะว่ามาครอนหรือว่าเอ่อ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ย ก็ออกมาพูดวันนี้แล้วนี่ค่ะว่าจะต้องขยายเวลาในการที่จะออกกฎต่างๆที่เขายังใช้อยู่ปัจจุบันนะนะ ที่เพื่อที่จะ ครอบเอ่อเขาเรียกอะไรนะ <coughs> control ไม่ให้ตัวของเชื้อมันแพร่นะคะก็ขยายเวลาไปอีกจนถึงสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะเพราะตัวของประธานาธิบดีบอกว่าที่จริงอ่ะก็ มาหยุด framsteg ก็คือมีความก้าวหน้าในการที่ว่าออก restriktion ต่างๆหรือว่ากฎต่างๆนะแต่ว่ามันเรายังไม่วินเนี่ยเรายังไม่ชนะมันดังนั้นเนี่ยต้องขอต่อเวลาไปอีกในการที่ใช้กฎต่างๆเพื่อที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดนะคะ แล้วทางประธานาประธานาธิบดีก็บอกว่า เอ่อ <coughs> medborgare ก็คือทุกคนเลยนะที่เป็นประชากรชาวฝรั่งเศสนะคะ ที่ได้มีการติดเชื้อเนี่ยจะสามารถเทสได้นะแล้วก็ทุกคนก็จะตรวจว่าเป็นยังไงแบบไหน แล้วตัวของประธานาธิบดีเองเนี่ยก็อยากที่จะเปิดเรียนละนี่ค่ะก็คืออยากจะเปิดสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้กันนะคะก็รอดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะข้อมูลค่ะจากสำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะทุกคนอ่ามาดูกันต่อ เอ่อเมื่อวานนี้ใช่ไหมสิบสองเมื่อวานนี้นะคะสิบสองเมษายน ก็มีข่าวที่ เรียกว่าเป็นข่าวที่ น่าดีใจถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจขนาดนั้นนะคะก็คือสถานการณ์ที่อิตาลีนี่ค่ะ เขาเรียกว่าอิตาลีเนี่ยก็รายงานมาว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดตั้งแต่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะถ้าเรานับมานะตั้งแต่สิบเก้ามีนาคมเมื่อวานเป็นวันที่มียอดผู้เสียชีวิตน้อยที่สุดนะคะ โอเคค่ะเราไปกันต่อค่ะเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วนะคะตอนช่วงทุ่มกว่าๆนะคะทุ่มครึ่งนะคะก็มีข่าวค่ะรายงานสรุปรวมๆนะคะว่าที่ไต้หวันนะคะมีจำนวนประชากรทั้งหมดยี่สิบสี่ล้านคนนะคะซึ่ง พอเขาดูจากจำนวนตัวเลขที่ ผู้เสียชีวิตผู้ป่วยนะคะช่วงที่ไวรัสระบาดเนี่ยเขาบอกได้เลยว่า ไต้หวันเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาอยู่จริงๆถ้าจะถามว่าประเทศไหนที่เอาอยู่ก็ไต้หวันเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะว่า <coughs> ตัวของไต้หวันเนี่ยมีการตรวจหาเชื้อนะมีมีการตรวจว่าใครติดไม่ติดนี่ค่ะทั้งหมดก็น้อยกว่าสี่ร้อยคนนะที่เขาเจอนะ แล้วมีผู้เสียชีวิตนะก็คือหกคนนี่ค่ะซึ่งต้องเรียกว่าตัวของโรงเรียนบาร์หรือว่าร้านอาหารน่ะก็เปิดเปิดนะคะเปิดทำการอะไรหลายๆอย่างนี่คะแต่ว่าตัวของ เขาเรียกอะไรวะนะ evenemang พวกคอนเสิร์ตพวกอะไรที่มัน ใหญ่โตคนเยอะๆอย่างไงค่ะเขาก็จะ stoppas อยู่นี่ค่ะเขาก็ยังไม่ได้มีการเริ่มแต่ว่าดูจากภาพรวมเลยต้องบอกว่าไต้หวันเนี่ยเอาอยู่จริงๆนะคะ โอเคค่ะยินดีต้อนรับค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกๆคนนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ เราไปเราไปกันต่อนะจ๊ะเอ่อยังอยู่ที่ข่าวโคโรนาขออีกนิดนึงนะคะมีข่าวที่น่าสนใจ ที่แอมเจอมาแล้วคิดว่าจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับค่ะแอมว่าเป็นข่าวจากประมาณเมื่อแปดชั่วโมงที่แล้ว แปดชั่วโมงที่แล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับค่ะ อ่า อืมนี่ข่าวนี้ก็คือทุกๆ summer เวลาใกล้ๆ summer ก็จะมีเทศกาลการรับหมวกนะคะของนักเรียน gymnasium ที่เรียนจบนะคะหรือว่า high school อะไรพวกนี้นี่ค่ะ ซึ่งปีนี้ค่ะต้องเรียกว่า Skolverket นะคะหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการสวีเดนเนี่ยก็ออกมาบอกว่า svårt att genomföra traditionellt studentfirande นี่ค่ะ อาจจะเป็นการยากนะที่จะฉลอง การรับหมวกหรือว่าฉลองเอ่อ ta student เนี่ยอย่างที่เคยเคยทำกันเป็นประเพณีเราก็จะรู้ว่าประเพณีก็คือจะมีมีเด็กนะคะมารวมตัวกันอาจจะมีขึ้นรถแล้วก็เฮฮานะคะดื่มร้องเพลงนู่นนั่นนี่นะคะก็คือมารวมตัวกันหรือว่าจะขึ้นเรือขึ้นอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าปีนี้ค่ะ การฉลองเนี่ย ställs in ก็คือถูกยกเลิกเลยค่ะหลายๆแห่งเลยนะ runt om i landet ทั่วประเทศนี่ค่ะเรียกว่าตัวของเอ่อ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ออกมาพูดตรงนี้ว่า det kommer bli svårt มันจะเป็นการยากนะที่จะจัดงานอะไรแบบนั้นนี่ค่ะเพราะก็อย่างที่ทราบกันว่ารัฐบาลก็พยายามให้ มี social distancing นี่ค่ะเขาบอกว่าอย่างที่เราทราบกันตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยการรวมตัวของคนมากกว่า ห้าสิบ คนที่สวีเดนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ห้ามห้ามทำแล้วนี่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยในหลายๆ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  เขาเรียกว่าอะไรนะ แห่งหลายๆข้อมูลนี่ค่ะก็มีการยกเลิกหรือว่า skjuta upp ก็คือเลื่อนมันไปอีกนี่ค่ะ ที่เยินเชอปิงค่ะมีกลุ่มพ่อแม่นะคะที่ตั้งกลุ่ม Facebook ขึ้นมาเพื่อที่จะ หาไอเดียนะว่าจะฉลองยังไงจะมีวิธีการฉลองยังไงให้ลูกๆเขาที่เรียนจบรับหมวกกันเนี่ยนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าพยายามหาวิธีทางอื่นแหละว่าจะทำยังไงดีนะคะ ส่วน Skolverket ก็บอกว่าไปดูนะว่าสาธารณสุขเขาบอกว่าอย่างไรแบบไหนนะคะยังไงก็ตามค่ะสำหรับใครที่เรียนจบแล้วรับหมวกปีนี้ก็ ต้องฉลองกันวิธีอื่นเนาะฉลองแบบเดิมๆก็คงทำไม่ได้นะคะปีนี้ โอเคค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะว่าวันนี้มีข่าวอะไรอื่นๆที่น่าสนใจ แอมพาไปดูข่าวอื่นที่เป็นข่าวของเอ่อ เอส วี ที นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ข่าวโคโรนาเลยซะทีเดียวนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าช่วงวันหยุดอีสเตอร์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะ เมื่อวานเมื่อวันซืนเนี่ย เอ่อ คนสวีเดนน่ะเขาไปไหนกันหรือเปล่า เพราะว่ารัฐบาลบอกแล้วใช่ไหมว่ากรุณาอย่าเดินทางช่วงอีสเตอร์ช่วง påsk นะคะ Så reste svenskarna i påsk i påsk นะคะ De allra flesta lyder rådet att stanna hemma คนส่วนใหญ่ค่ะเชื่อฟังนะคะรัฐบาลบอกว่าให้อยู่บ้านนะคะ I alla fall vad gäller längre resor ในการเดินทางไกลๆนะคะตัวของเทียเลียเนี่ยที่เป็นบริษัทโทรศัพท์เนี่ยก็ได้ทำการดูข้อมูลจากโทรศัพท์นะคะแล้วก็เอ่อเอาให้ เอส วี ที หรือว่าสถานีแห่งชาติสวีเดนโทรทัศน์เนี่ยนะคะดูนะคะเพื่อที่จะเห็นว่าคนส่วนใหญ่จะไปไหนตรงไหนนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ย <coughs> ตัวของข้อมูลที่ออกมาให้ดูเนี่ยบอกว่าส่วนใหญ่จะไป fritidshus orter นะคะก็คือบ้านพักร้อนพูดง่ายๆนะจ๊ะแต่ว่าปีนี้ก็ minskat betydligt i påsk นะคะลดน้อยลงมากเลยนะหลังจากที่ เอ่อเรียกว่าก็ยังเดินทางกันอยู่แต่ว่าน้อยลงน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดพูดง่ายๆนี่ค่ะ ที่กอตแลนด์ค่ะเขาบอกว่า Gotland tappade nittiosex procent från Stockholm นี่ค่ะ ที่กอตแลนด์นะคะก็เรียกว่า tappade ก็คือมัน หายไปเลยนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนจากสต็อกโฮล์มที่จะไปนี่ค่ะเพิ่งปกติแล้วเนี่ย <coughs> ขออภัย <coughs> ก็เอ่อจะมีคนจากสต็อกโฮล์มที่ไปกอตแลนด์กันเยอะนี่ค่ะ ส่วนที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นที่เอ่อลิกซิกิลนะคะที่คนเยตบอยจะไปกันนะคะแล้วก็ที่เออสเตรเลียนนี่ค่ะเรียกว่าคนเดินทางน้อยกันมากๆนะคะปีนี้นี่ค่ะแล้วก็ที่เออร์ลันด์นี่ค่ะก็เรียกว่า tappade bara trettioåtta procent นะคะ från Kalmar och till Värmdö นี่ค่ะก็เรียกว่าลดลงเยอะหรือน้อยแต่ก็คือลดลงเยอะๆนะคะ ส่วนทางสต็อกโฮล์มค่ะคนสต็อกโฮล์มก็เดินทางกันช่วง skärtorsdagen ก็คือวันหยุดพฤหัสที่แล้วใช่ไหม ซึ่งตัวของเทรียก็ออกมาดูให้ดูนี่ค่ะว่า <coughs> เออแอมขออภัย <coughs> เฮ้ย ก็ออกมาให้เอ่อเอาข้อมูลตรงนี้ออกมาให้ดูนี่ค่ะว่าคนสวีเดนเดินทางน้อยลงจริงๆแต่ก็ยังมีบางคนที่ยังเดินทางอยู่นะจ๊ะ โอเคค่ะยินดีต้อนรับค่ะแปดสิบแปดคนยังอยู่กับเรานะคะเราไปกันต่อค่ะแอมเจอข้อ เอ่อข่าวที่น่าสนใจอื่นๆนะครับมาดูกัน ที่แอมอยากเล่าให้ฟังก็มีเอ่อ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูข่าวของ åtta sidor ด้วยนะคะเป็นภาษาสวีเดนง่ายๆเนาะ สถานการณ์อื่นก็จะมีที่เอ่อตอนนี้ก็จะมีพ่อครัวหรือว่ากุ๊กนะคะแล้วก็พนักงานดับเพลิงเนี่ยที่ไปยืนเฝ้าหน้าประตูหรือว่าทางเข้าทางออกของ Sahlgrenska sjukhuset นี่ค่ะ ซึ่งเขาไปทำอะไรกันก็คือคนที่เป็นอ่า arbetslös คนที่ตกงานหรือว่าถูกให้พักเขาไม่ถูกคือตกงานนะคะถูกให้ออกจากงานนี่ค่ะหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆตอนนี้ก็ไปยืนนี่คะอยู่ที่หน้าใครอยู่เรตบอยนะช่วย confirm ก็ได้ไหมจ๊ะ <laughs> ก็เออเขาจะไปยืนดูว่าใครให้เข้าโรงพยาบาลไม่ให้เข้าโรงพยาบาลนะคะเป็นเออ เรียกว่าเป็นการขยายงานการเพิ่มงานสำหรับคนที่ตกงานนะคะให้ไปยืนคุมว่าคุณเข้าได้ไม่ได้อะไรยังไงนะคะเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยแล้วก็กันไม่ให้คนที่เขาเรียกว่า obehörig หรือว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลนี่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนที่เคยทำงานที่ตัวเองทำตอนนี้ต้องเปลี่ยนสายงานมาทำแล้วนี่ค่ะ มีอีกหนึ่งข่าวที่อันเห็นแวบๆอ่ะเดี๋ยวเรากระโดดไปดูที่ åtta sidor กันดีกว่านะคะหรือว่า เอ่อ åtta sidor นะคะเป็นข่าวเป็นภาษา svenska ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแอมขออนุญาตคลิกอ่าไปดูข่าวแรกที่ประเทศสวีเดนค่ะข่าวในประเทศนี่ค่ะเขาบอกว่า det finns plats, eh, plats på sjukhuset sjukhusen นะคะที่โรงพยาบาลน่ะมีที่นะ Nästan elva tusen människor i Sverige har blivit smittade คนเกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนก็อ๋อก็ตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย กว่าๆเนาะ ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดนะคะ Det finns fortfarande plats, eh, plats eh, på sjukhusen för att ta hand om de svårast sjuka. ตอนนี้สถานที่ในโรงพยาบาลยังมีพอนะคะ Många var oroliga för att sjukhusen skulle bli fulla. ตัวของหลายๆคนก็อาจจะบอกเฮ้ยโรงพยาบาลเต็มปะวะอะไรเงี้ยนะคะ orolig มีการ worry มีการวิตกกังวลนะคะ Men så har det inte blivit än. สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ Det beror på att det blivit fler platser เพราะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีสถานที่รองรับอื่นๆมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ Innan smittan kom till Sverige fanns det omkring femhundra platser. ก่อนที่ตัวของไอ้โรคระบาดจะเข้ามาที่สวีเดนเนี่ยมันก็มีที่รองรับอยู่แค่ห้าร้อยแห่งนะคะหรือว่าห้าร้อยที่ห้าร้อยเตียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะห้าร้อยเตียงอะไรสำหรับคนที่เป็น svårast นะคะ sjuka kunde få vård ก็คือ ไอ ซี ยู หรือว่า intensive vård avdelning เนี่ยแหละ Idag har det dubbelt så många ทุกวันนี้ก็คือมีเพิ่มขึ้นเป็น double นะคะ Omkring åttahundra av de platserna är upptagna ตอนนี้ก็แปดร้อยกว่าแห่งหรือแปดร้อยกว่าเตียงนะที่ที่ถูกใช้ไปก็คือคนที่อยู่ใน intensive ward นะคะ ตัวของ เอ่อ social หรือว่า Socialstyrelsen ก็บอกว่า men det är givetvis jobbigt för de som arbetar med att vårda de sjuka. สิ่งที่สำคัญที่มันยากตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่มากกว่าค่ะ ที่ดูแลคนป่วยนี่ค่ะ แล้วเขาก็ยังบอกว่า det är fortfarande ont munskydd och andra skydd för de som jobbar i vården. แน่นอนค่ะ munskydd ที่เป็นหน้ากากสำหรับหมอพยาบาลนี่ค่ะ แล้วก็เครื่องป้องกันต่างๆเนี่ยที่ใช้ในสถานพยาบาลเนี่ยมันยัง ont ก็คือมันไม่พอนี่ค่ะ Men nu finns det gott om handsprit för att göra rent. แต่ว่าตัวของ hand handsprit หรือว่าแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยมีเยอะเยอะแยะมากมายนี่ค่ะ Över niohundra människor har dött av viruset corona i Sverige. คนมากกว่า เก้าร้อย คนเสียชีวิตลงจากไวรัสนี่ค่ะ Men exakt hur många det är blir inte klart förrän efter påsken นี่ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเสียชีวิตกันกี่คนตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่ทราบต้องรอให้ตัวของอีสเตอร์ผ่านไปก่อนนี่ค่ะเขาก็จะรายงานข้อมูลเพิ่มเติมนี่ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะ สิบหก นาทีนะคะ เราไปดูอีกข่าวหนึ่ง ตอนนี้เป็นข่าวในประเทศสวีเดนอยู่นะคะ Skydd istället för bilar เครื่องป้องกันแทนที่จะเป็นรถ อ่ะ นี่คือพาดหัวนี่ค่ะ I vanliga fall gör de bilar ปกติแล้วพวกเขาทำรถยนต์นะ ผลิตรถยนต์นี่ค่ะ Men för några veckor sedan slutade Volvo Cars fabrik i Göteborg med det. แต่เมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Volvo Cars นี่ค่ะ โรงงานนะ ที่ Göteborg ก็เลิกผลิตนี่ค่ะ Viruset corona gör det svårt att få delar till bilarna från andra länder. ตัวของโคโรนาทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของรถที่จะต้องถูกส่งมาจากประเทศอื่น มาที่สวีเดนเนี่ยมัน svårt มันทำให้ยากเข้ามายากหรือว่าเพราะว่าอีตัวไวรัสเนี่ยนะคะ Och det är farligt att samla många personer i en fabrik และแน่นอนค่ะ โรงงานใหญ่ๆ รวมคนเยอะๆ ก็เรียกว่าเป็นอันตรายเนาะ Nu har några av arbetarna i Göteborg ett nytt jobb. คนที่ทำงานค่ะ อยู่ที่เยเตบอยนะคะตอนนี้นะคะก็ได้งานใหม่ De gör skydd till personal i sjukvården. Volvo ค่ะก็ตอนนี้ทำกลายเป็นมาทำอุปกรณ์ป้องกันต่างๆนี่ค่ะให้กับทางโรงพยาบาลนี่ค่ะ I fabriken fanns redan maskiner som kan göra skydd för ansiktet นี่ค่ะที่โรงงานค่ะมี เครื่องเรียบร้อยแล้วในการผลิตที่หน้าที่ป้องกันหน้านี่ค่ะ ก็เรียกว่าเอ่อ andra fabriker i Sverige har börjat göra munskydd นี่ค่ะโรงงานต่างๆ โรงงานอื่นๆนะก็เริ่มที่จะทำผ้าปิดปากเริ่มทำเอ่อหน้ากากอนามัยอะไรกันแล้วนี่ค่ะ Men sjukvården behöver ännu mer hjälp. ตัวของโรงพยาบาลก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือในส่วนนี้อยู่นี่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ยังมีการขาดแคลนในอุปกรณ์บางอย่างในการป้องกันนี่ค่ะ ก็ดูกันต่อไปค่ะ โอเคค่ะ มาดูกันต่อค่ะว่า <coughs> อ่าอันนี้ก็เป็นข่าวที่ประเทศสวีเดนอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามาจากเมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้ฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่ <laughs> มาจากวันที่ สิบสอง เมษายนนี่ค่ะ เขาบอกว่า de flesta blir friska คนส่วนใหญ่ก็แข็งแรงขึ้นนะคะ หรือว่ากลับมาแข็งแรงได้อีกอะไรประมาณนั้นนะคะ Viruset corona sprider en allvarlig sjukdom eller sjuka เขาบอกว่าตัวของเอ่อโคโรนาก็เป็นโรคร้ายแรงเนาะ Det är särskilt farligt för gamla människor นี่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สูงอายุนี่ค่ะ En del blir så sjuka att de hamnar på sjukhuset นี่ค่ะ ส่วนหนึ่งป่วยหนักมากจนต้องนอนโรงพยาบาลนี่ค่ะ De allra sjukaste behöver hjälp av en maskin för att kunna andas. คนที่ป่วยหนักจริงๆเนี่ยก็ต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการหายใจจากเครื่องนี่ค่ะเครื่องหายใจนะ Men de flesta som hamnar på sjukhus blir friska igen. แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยก็กลับมาเป็นปกติได้อีกหรือว่าแข็งแข็งแรงอีกครั้งนี่ค่ะ Det visar undersökningar i Stockholm นะคะมีการทำการศึกษานะคะหรือว่าสำรวจนะคะที่เขตสตอกโฮล์มนะคะ Av dem som behövt hjälp av en maskin för att andas blev åttio procent friska. Av dem คนที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือว่าในการช่วยหายใจเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนเหล่านี้ก็คือกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ Det är väl, det är väldigt bra ดีมากเลยนะ Just nu kan vi skicka hem många patienter. ตอนนี้ก็คือสามารถให้คนไข้กลับบ้านได้แล้วนะ ตัวของ läkaren ดาวิดนี่ค่ะ คุณหมอดาวิดค่ะ ก็ได้ให้ข่าวกับทาง เอส วี ที นี่ค่ะ På söndagen visade siffrorna att ungefär niohundra personer dött นะคะ av viruset i Sverige แล้วอย่างที่ทราบค่ะ ตอนนี้ก็จำนวนผู้เสียชีวิตก็ เก้าร้อย กว่าคนแล้วเนาะที่ประเทศสวีเดนนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูข่าวชิวๆกันบ้างดีกว่า อ่า ข่าวชิวๆของเราเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้นี่คะ อืมเขาบอกว่า många vill ha hund คนมากมายหลายคนเลยนี่คะอยากเลี้ยงหมาอยากมีน้องหมานี่คะ Fler och fler i Sverige skaffar hund นี่ค่ะหลายๆคนหลายๆคนเลยมากขึ้นมากขึ้นคนมากมายเริ่มไปหาหมามาเลี้ยงกันแล้วนะ En del köper en valp นี่ค่ะบางคนก็ไปซื้อลูกหมา men andra tar hand om ensamma hundar, äh, hund, hundar นี่ค่ะก็แต่ว่าคนอื่นก็คือไม่ซื้อก็ไปดู ไปเอาน้องหมาที่มัน ensamma ที่มันโดดเดี่ยวก็คือน้องหมาถูกทิ้งอะไรประมาณนั้นนะคะ Organisationen Hundar utan hem tar hand om hundar som behöver hjälp. De hittar nya hem till hundarna นี่ค่ะมันมีองค์กรองค์กรหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า Hundar utan hem นี่ค่ะน้องหมาที่ไม่มีบ้านนี่ค่ะเป็นองค์กรที่ช่วยดูแลน้องหมาแล้วก็พยายามที่จะหาบ้านใหม่ให้น้องหมานี่ค่ะ Nu är det ovanligt många som hör av sig och vill ta hand om en hund. ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่มีคนมากมายหลายคนเลยนะอย่าง ovanligt ไม่เป็นปกติก็คือมีคนเพิ่มมากขึ้นที่จะมาขอน้องหมาไปเลี้ยงนี่ค่ะ Det kan bero på att många är hemma nu för att inte bli smittade av viruset corona. แน่นอนค่ะโคโรนานะก็จะบอกว่า อยู่บ้านไงส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านกันก็อาจจะหาหมามาเลี้ยงนี่ค่ะเพราะว่าออกไปไหนไม่ได้อะเนาะ ตัวของคารีน่าที่เป็น ตัวแทนขององค์กรนะคะก็บอกว่า jag tror att många har längtat efter att ha en hund คนหลายคนเนี่ยจริงๆแล้วก็ längtat ก็คืออยากคิดถึงมีความต้องการ längtat efter นี่ค่ะอยากมีความ <laughs> ต้องการอยู่แล้วที่อยากจะเลี้ยงหมา Nu har de tid att ta hand om en ตอนนี้มีเวลาละที่จะดูน้องหมานะคะว่าต้องอยู่บ้านกันนะ Linnea Andersson har tagit hand om hunden Lucky ตัวของลินียานะคะก็ได้ดูแลน้องหมาที่ชื่อว่า Lucky นะคะ ลินียาให้ข่าวมาบอกนี้อะไรให้สัมภาษณ์มาบอกว่า jag pluggar hemifrån så det är möjligt att ta emot en liten hund nu นี่ค่ะตอนนี้ก็เรียนอยู่ที่บ้านเนาะดังนั้นเนี่ยก็มีเวลาที่จะดูแลน้องหมานี่ค่ะ Lucky får vara här tills han får ett riktigt hem säger Linnea Andersson ตัวของ Lucky ก็อยู่กับ ลินียาไปนะจนกว่าเขาจะได้ ตัวของน้องหมาเนี่ยจะได้บ้านจริงๆของเขานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์นะคะวันนี้เล่าข่าวจบเรียบร้อยแล้วนะคะคน นั่งฟังไลฟ์วันนี้ไม่เยอะนะเพราะแอมมาสายนะคะยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับใครที่มาฟังช้าก็กลับมาฟังวันพรุ่งนี้นะคะเป็นเล่าข่าวเช้าไปแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์แป๊บเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Swedish for Thai นะคะเออแอมเพิ่งนึกออกเพราะแอมไล่อ่านดูคอมเมนต์ มันมีข่าวหนึ่งที่แอมลืมเล่าให้ฟังว่าข่าวเกี่ยวกับตัวของเอ่อสถานที่เผาศพนะคะหรือว่าที่เราเรียกภาษาไทยก็คือเมรุอะเนาะเมรุเนาะบ้านเราก็จะเป็นวัดนี่ค่ะ ที่สวีเดนเขาก็จะมีคริมาเอ่อ cremato krematoriet ก็คือที่เผาศพนี่ค่ะทำให้ ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรก็ ศพที่เสียชีวิตนะคะตอนนี้เราก็รู้ว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่าง สูงมากตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ที่เขาเคยทำงานที่ ที่ทำที่เผาศพเนี่ยที่เคยทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยต้องลงมาช่วย ที่จะเรียนรู้ว่าจะจัดการเผาศพอย่างไรนะคะเพราะว่าเวลามีผู้ป่วย เข้ามาเนี่ยเขาก็จะต้องดูด้วยว่ามีการ registrera หรือว่ามีการลงทะเบียนว่าศพนี้เสียชีวิตจากโควิดนะแล้วเขาก็จะมีวิธีอะไรของเขาอะนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวออกมาที่เพิ่งอัปเดตตอนหกโมงเย็นของวันนี้นะคะว่าตัวของเอ่อ สต็อกโฮล์มหมายถึงว่าภูมิภาคสต็อกโฮล์มเนี่ยต้องเขาเรียกว่า belastat หนักมากเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่จะทำงานในแผนกเผาศพเนี่ย ต้องมาเพิ่มต้องเป็น skift ก็คือเปลี่ยนกะกันนะคะดังนั้นเนี่ยคนที่เอ่อ อันนี้เป็นเป็นเอ่อ Sankt Botvids Kapell ที่ฮุดดิ้งเนี่ยนะคะที่ต้องทำงานเป็นกะแล้วนะคะซึ่งคนที่ทำงานออฟฟิศต้องลงมา มีเขาเรียกอะไรนะ snabbt utbildats ก็คือมา มีคอร์สอย่างรวดเร็วนี่ค่ะในการที่จะรู้ว่าโอเคจะลงไปที่เผาศพจะต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นยังไงยังไงอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งข่าวนะคะซึ่งซึ่งแอมเห็นมาเมื่อวันนี้นี่แหละแล้วแอมลืมเล่าเมื่อกี้ <laughs> ขออภัยอ่าโอเค ตามนั้นค่ะเรามาดูการอ่านคอมเมนต์ไวๆนะจ๊ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่จ้าเสียงดังฟังชัดค่ะแอมว่าวันนี้แอมหูอื้อๆแล้วเป็นแบบ ไม่ได้ยินเสียงเลยขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะอืม อืม อืม อ่าโอเคค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะคุณแอม สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ขอบคุณมากนะครับมาเล่าข่าวให้คนไทยดูแลตัวเองจ้า สวัสดีค่ะคุณแอมสวัสดีค่ะ คุณกัลยาบอกว่าไม่เห็นคนสวีเดนเขาจะทำ social distancing และใช้ face mask กันเลยถึงทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันยินดีต้อนรับค่ะ โอเคค่ะอ่า คุณนันทการบอกว่าคุณแอมเพื่อนเราเพิ่งบอกว่าพ่อเขาเสียจากไวรัสใจหายมากใช่ค่ะก็อย่างอย่างที่บอกว่า อย่างที่แอมพูดไปไลฟ์ครั้งที่แล้วนะคะว่าแอมกลับไปทำงานก็เพื่อนที่ทำงานก็บอกว่าเพิ่งไปงานศพเอ่อคุณพ่อของ คุณปู่ของแฟนมานะคะเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก็หลายๆคนค่ะที่เรารักที่เราเคารพนะคะ ก็เอ่อ อาจจะไม่ใช่โดยตรงของเราอะเนาะแต่ว่าเป็นคนที่เรารู้จักพอเราได้ฟังเงี้ยเราก็ใจหายเหมือนกันนะอืม ก็เรียกว่า อืมใช่ค่ะก็ต้องเรียกว่าเออ เอ่อรักษาเนื้อรักษาตัวให้กันดีๆนะคะโทรหาบ่อยๆของอย่างแอมอย่างแอมก็ถามว่าบอกแฟนตลอดว่าโทรหาป๊าป๊ามาม่าหรือยังนะคะวันนี้นะคะ เหงานะอะไรอย่างเงี้ยว่า เขาก็คงจะออกไปไหนไม่ได้แล้วบางคนคนผู้สูงอายุบางคนก็คือชอบออกไปข้างนอกชอบเดินวันนึงต้องเดินเดินอย่างเงี้ยไม่ได้ออกไปมันก็จะ มันจะต้องมีการ promenera บ้างออกไปสูดอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าใครมีคนชราที่บ้านเนาะก็โทรหาเขาบ่อยๆนี่ค่ะ โอเคค่ะคุณมินตราบอกว่าเพิ่งดูข่าวเห็นว่าเขาได้ทดลองยาของอีโบลาจะเอามาใช้กับโคโรนาเอ่ออันนี้แอมเล่าไปน่าจะประมาณเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่ามันจะมียาที่เขาใช้ทั้งของอีโบลาแล้วก็ของมาลาเรียที่เขาใช้ treat นี่ค่ะ อันนี้แอมไม่เห็นข่าวใหม่ยังไม่เห็นข่าวใหม่ออกมานะคะก็ เดี๋ยวจะต้องไปตามอ่านดูนะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตามข่าว สักเท่าไหร่เพราะว่ามัวแต่ไปเป็นสาวโรงงานหน้ากากผ้าอยู่นะคะ เออเดี๋ยวจะแอมจะหาข่าวมาแล้วกันนะคะว่าเขาว่าอย่างไรนะคะโอเคค่ะ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว <laughs> สำหรับใครที่สั่งหน้ากากผ้ามัสลินมานะคะก็ บางส่วนแอมคิดว่าน่าจะเกินร้อยคนละที่ได้คำตอบจากแอมไปแล้วนะคะ ว่าส่งให้เรียบร้อยหรือว่าอยู่ในล็อตไหนหรืออะไรก็ตามสำหรับใครที่แอมยังไม่ตอบก็ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวแอมจะไล่ตอบไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะเพียงแต่ตอบไม่ทันนะคะเพราะว่าถ้าคลิกอ่านไปแล้วแล้วมันก็จะ มันจะไม่ได้อยู่ไอ้ตรงที่ว่ามันแอมยังไม่ได้อ่านอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยแอมก็จะเข้าไปดูตอนที่ แอมเสร็จของรายอื่นๆแล้วเราก็จะไปถึงรายของคุณเร็วๆนี้นี่ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนี่ค่ะวันนี้ก็ดึกแล้วเนาะอ่ะสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดนาที <sighs> เดี๋ยววันไหนแอมจะออกมา ไลฟ์เรื่องอื่นๆที่ไม่ได้เล่าข่าวนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้แอบยุ่งเล็กน้อยนะขอบคุณสำหรับการติดตามนี่ค่ะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะ <sighs> แล้วเรา ทุกๆคนในสวีเดนในโลกนี้ เราจะผ่านมันไปด้วยกันกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้นะคะ แอมไปแล้วค่ะ Good night sov gott สวัสดีค่ะ